สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็กล่องแรกนะคะอันนี้เป็นของน้องจากนครปฐมค่ะ จะเป็นแบบปังแผ่นหน้านกฮูกนะคะ นี่นะคะทั้งหมด ห้า ชิ้น ห้า สีค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสุโขทัยนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นปังแผ่นจัมโบ้นะคะหนึ่งแล้วก็ชามข้าวญี่ปุ่นนะคะ กับวาฟเฟิลคิตตี้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครสวรรค์นะคะ เป็นปังแผ่นมินินะคะหนึ่งชิ้น อันนี้เป็นของน้องจดเลยนะคะ ก็จะมีเป็นแตงโมนะคะ กับลูกท้อนะคะ อย่างละชิ้นโลคิตตี้นะคะ มินิแพนเค้กกระต่ายนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปังแผ่นมินินะคะ กล้วยจิ๋วมินิบันนะคะ แล้วก็ช็อกบอลด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสุราษฎร์ธานีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแกะแผ่นแปซูนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็สนูปี้นะคะ อีกสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากภูเก็ตนะคะ มีเป็นไอติมโคนสองชั้นนะคะ ไอติมโคนนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบโลคิตตี้นะคะ ลูกท้อ มินิแพนเค้กกระต่ายนะคะ กล้วยจิ๋วฮะเก๋า แล้วก็จะมีเป็นช็อกบอลด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากร้อยเอ็ดนะคะ เป็นแมวถ้วยกาแฟนะคะหนึ่งชิ้น อันนี้เป็นของน้องจากบุรีรัมย์นะคะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นหัวหมีนะคะหนึ่งเฟรนช์ฟรายนะคะหนึ่งชิ้น น่องไก่ทอดนะคะ แล้วก็เป็นแบบไอติมโคน สนูปปี้นะคะซาลาเปา กล้วยจิ๋วนะคะ ลูกแตงโมค่ะ ครัวซองมินินะคะจากมินิบันอิโมจิฮะเก๋านะคะ แล้วก็จะเป็นรองเท้าคาบิด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากชัยภูมินะคะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นแบบหมีกล้วยนะคะหนึ่งแล้วก็ก้อนเมฆกาแล็กซี่นะอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะมีเป็นก้อนเมฆนะคะหนึ่งไข่ฟูจินะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็โดนัทมิกกี้อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากขอนแก่นนะคะ ก็จะมีเป็นแมวตาแบวนะคะหนึ่งสตรอเบอรี่สีสายรุ้งนะคะ อีกหนึ่งชิ้น อันนี้นะคะจะเป็นกระดาษโน้ตค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากร้อยเอ็ดนะคะ ก็จะมีเป็นกล้วยจัมโบ้นะคะหนึ่งชามข้าวญี่ปุ่นนะคะสองชิ้นฮะเก๋านะคะสองสลามนะคะหนึ่งกระปุก แล้วก็จะมีเป็นมินิรอยัลซอฟด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ จะเป็นแบบกล้วยจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้น อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นแบบแก้วกาแฟเปโกะนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครราชสีมานะคะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นเมลอนบันไซเล็กนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ไอติมโคนนะคะ อีกสองชิ้นนะ นี่เป็นของน้องจากนครราชสีมานะคะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นเค้กสับปะรดนะคะหนึ่งชามข้าวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ลูกท้อด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากตรังนะคะ อย่างแรกนะคะ จะมีเป็นหัวหมี แล้วก็จะเป็นชามข้าวญี่ปุ่นด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากขอนแก่นนะคะ เป็นหมีซานต้านะคะหนึ่งชิ้น อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นชื่อลายค่ะ ก็จะมีเป็นกล้วยจัมโบ้นะคะหนึ่งมินิรอยัลซอฟแล้วก็เป็นฮักเก่าด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากราชบุรีนะคะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นมินินะคะ แล้วก็ เป็นแบบ medium อยู่ในนี้ด้วยนะคะหนึ่งชุด Animal Donut นะคะอีกหนึ่งชิ้น อันนี้นะคะจะเป็นกระดาษโน้ตฉีกได้นะคะ อันนี้เป็นของน้องจากบึงกาฬนะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะมีเป็นช็อกโกแลตหัวใจของอีลิกนะคะ ซูชินะคะ เป็นซูชิปลาแซลมอนนะคะหนึ่งหมาหน้ายิ้มอีกหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นกระดาษโน้ตค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครปฐมนะคะ ก็นี่นะคะจะมีเป็น Italian bread นะคะหนึ่งชิ้น นกฮูกฮาโลวีนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นดินสอด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอยุธยานะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นซูชิไข่หวานนะคะหนึ่ง Animal Donut นะคะ ไอติมโคนจัมโบ้ แล้วก็จะเป็นน่องไก่ทอดนะคะ ไอติมโคนหน้าการ์ตูนนะคะสองชิ้น กล้วยจิ๋วนะคะ แตงโม แล้วก็จะมีเป็นมินิ Royal Soft ด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอำนาจเจริญนะคะ ก็จะมีเป็นลูกแตงโมนะคะสองลูก มินิ Royal Soft นะคะสองไอติมโคนหน้าการ์ตูนนะคะ ไอติมโคนสองชั้น กล้วยจิ๋วนะคะ มินิแพนเค้กกระต่ายนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโลคิตตี้นะคะสองชิ้น โดนัทมิกกี้นะคะ นี่นะสามชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็น mini bun อีกหนึ่งชิ้นด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากสมุทรปราการนะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นซูชิจัมโบ้นะคะหนึ่งชามข้าวญี่ปุ่นนะคะหนึ่งชิ้น เฟรนช์ฟรายนะคะ ไอติมโคนสองชั้น แล้วก็จะมีเป็นมินิแพนเค้กกระต่ายนะคะโลคิตตี้ฮะเก๋ามินิ Royal Soft ด้วยค่ะ อันนี้เป็นดินสอเปลี่ยนไส้นะคะ อันนี้เป็นของน้องจากภูเก็ตนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบ Italian bread นะคะ แล้วก็ bakery bread นะ อย่างละชิ้นนะคะ อันนี้เป็นดินสอเปลี่ยนไส้ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากแพร่นะคะ ก็จะมีเป็นปังปอนกูเดทามะนะคะหนึ่งชิ้น แกะแพแปซูนะคะวัฟเฟิลคิตตี้ซาลาเปาอิโมจินะคะ ไอติมโคนหน้าสัตว์ ไอติมโคนสองชั้นนะคะ แล้วก็จะเป็นซาลาเปานะคะ กับ choc ball อย่างละชิ้นนะ อันนี้นะคะจะเป็นดินสอเปลี่ยนไส้ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากพิษณุโลกนะคะ ก็จะมีเป็นโตเกียวยักษ์นะคะหนึ่งซาลาเปากาแฟนะคะ แล้วก็พายสับปะรดนะ อันนี้นะคะจะเป็นดินสอกดแกนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากลำปางนะคะ ก็จะมีเป็นแบบแมวแฮมเบอร์เกอร์นะคะหนึ่งแล้วก็ Lovely Koala นะคะหมีซานต้าด้วยนะอีกหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้นะจะเป็นดินสอกดแกนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากชลบุรีนะคะ ก็มีเป็นแบบ Barking Animal นะคะหนึ่งชิ้นหมีซานต้านะคะหนึ่งแล้วก็เป็นชามข้าวญี่ปุ่นนะคะวัฟเฟิลคิตตี้ไอติมโคนหน้าการ์ตูนนะคะ อันนี้นะจะเป็นดินสอกดแกนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็เป็นแบบพายสับปะรดนะคะหนึ่งชามข้าวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เป็นแบบฮาเก๋ากับซาลาเปานะคะ อย่างละชิ้น เต่าไซเล็กนะคะ ลูกท้อ เมลอน bun มินินะคะ มินิ Royal Soft ค่ะ มินิแพนด้า bun choc ball แล้วก็ครัวซองมินิอย่างละชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นดินสอเปลี่ยนไส้ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็จะมีเป็นแบบนกฮูกนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เห็ดอ้วนนะคะ ช็อกโกแลตหัวใจของอีลิกนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบโดนัท cinnamon นะคะ อีกหนึ่งชิ้นด้วยนะ อันนี้นะคะจะเป็นกระดาษโน้ตค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสมุทรปราการนะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นพายสับปะรดนะคะหนึ่งแล้วก็กาน้ำร้อนอีกหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากศรีสะเกษนะคะ ก็จะมีเป็นแบบซูชิจัมโบ้นะคะหนึ่งสตรอเบอรี่ dip นะคะ แล้วก็เป็นหมีซานต้าวอฟเฟิลคิตตี้นะคะครัวซองมินินะ อันนี้นะคะจะเป็นกระดาษโน้ตค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครสวรรค์นะคะ ก็จะเป็นแบบมินินะคะ นี่นะหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็มีเป็นดินสอกดแกนด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนราธิวาสนะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นปังแผ่นจัมโบ้นะคะหนูแฮมสเตอร์ถือแครอทนะคะ ฟักทองฮาโลวีน พายสับปะรดอีกหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้นะจะเป็นดินสอเปลี่ยนไส้ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกาฬสินธุ์นะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นสตรอเบอรี่ dip นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นแบบหมาหน้ายิ้มนะคะหนึ่งนางเงือกนะคะอีกหนึ่งชิ้นด้วยนะ อันนี้นะคะจะเป็นดินสอเปลี่ยนไส้ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากชุมพรนะคะ ก็จะมีเป็นแบบเต่าจัมโบ้นะคะ หัวหมี กล้วยจัมโบ้นะคะ Animal Donut ค่ะ แล้วก็เป็นแบบไอติมโคนหน้าการ์ตูนนะคะ นี่นะทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ ไอติมโคนสองชั้น medium banana emoji นะคะ มินิแพนเค้กกระต่าย มินิ royal soft นะคะ กับครัวซองมินิด้วยนะอีก สอง ชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นสมุดโน้ตค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากพังงานะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นมินิกับ medium นะคะ อยู่ในนี้นะคะ นี่นะหนึ่งชุดนะคะ อย่างต่อมาจะเป็นปังแผ่นจัมโบ้นะคะ จะเป็นแบบ สองชิ้นนะคะ ทั้ง สองชิ้น สองหน้าเลย แล้วก็กล้วยจัมโบ้นะคะหนึ่งชามข้าวญี่ปุ่นนะคะสองชิ้น แล้วก็มีเป็นแบบจัมโบ้ bun นะคะ Animal bun นะคะหนึ่งหัวหมีนะคะ แล้วก็น่องไก่ทอดด้วยนะคะ อีก สองชิ้นนะ อันนี้นะคะจะเป็นดินสอกดแกนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอุดรธานีนะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะมีเป็นแบบฟักทองฮาโลวีนนะคะหนึ่งพายสับปะรดนะคะ ก้อนเมฆกาแล็กซี่ แล้วก็จะเป็นหนูแฮมสเตอร์ถือแครอทนะคะ อีก สองชิ้นนะ อันนี้นะคะจะเป็นสมุดโน้ตค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากศรีสะเกษนะคะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบมินินะคะ แล้วก็จะมีเป็นไอติมโคนจัมโบ้กับเต่าจัมโบ้ด้านในนะคะ อย่างละชิ้นนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแอนนี่แอนนะคะหนึ่ง Italian bread นะคะ melon bun ไซส์ใหญ่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสมุดโน้ตนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากอุบลราชธานีนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะมีเป็นหมีกล้วยนะคะหนึ่งพายสับปะรดนะคะสองชิ้น แล้วก็ Animal Donut นะคะสองนะคะ อย่างต่อมาจะเป็นก้อนเมฆกาแล็กซี่นะคะซาลาเปานะคะ กาน้ำร้อน แมวถ้วยกาแฟนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบม้ายูนิคอร์นนะคะ กับนางเงือกนะอย่างละชิ้นนะคะ อันนี้นะจะเป็นสมุดโน้ตค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอยุธยานะคะ ก็นี่นะคะแบบแรกนะจะมีเป็นเซตนะคะของ medium นะคะ กับจัมโบ้อยู่ในนี้นะคะหนึ่งชุด แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบมินินะคะหนึ่งชุด แล้วก็เป็นแบบจัมโบ้นี่ด้วยนะคะ มี medium ข้างในด้วยอีกหนึ่งชุดนะคะ อันนี้นะคะจะมีเป็นแบบพายสับปะรดค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะมีเป็นสมุดโน้ตด้วยค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง สี่สิบสาม คนมากๆเลยนะคะ